รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ It's Ok to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่มีหน่วยงาน ภาครัฐที่เกี่ยวข้องคือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งเขาดูแลคนพิการเนี่ยทั้ง เจ็ด ประเภท แล้วก็ดูแลคนพิการทั่วประเทศ โดยในส่วนของบุคคลออทิสติกเนี่ยก็ได้รับการดูแล แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนโดยเฉพาะยิ่งการทำงานในระดับพื้นที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยงานที่เรียกว่าศูนย์บริการคนพิการทั่วไป และศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัด โดยเฉพาะศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด วันนี้เรามีเรื่องของการไปดูพื้นที่นะครับที่จะจัด One Stop Service ระหว่างศูนย์บริการคนพิการจังหวัดกับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จะช่วยให้คนพิการโดยเฉพาะบุคคลออทิสติกเนี่ยเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการ จะทำให้ประชากรคนพิการ ซึ่งปัจจุบันเรามีอยู่ประมาณสัก สองล้านสามแสนคนเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าตามกฎหมายแล้วคนพิการต้องมีบัตรคนพิการถึงจะเข้าถึงสิทธิต่างๆได้ เพราะฉะนั้น One Stop Service ที่ทางศูนย์บริการคนพิการจังหวัดร่วมมือกับโรงพยาบาลในระดับจังหวัดจึงมีความสำคัญ วันนี้เราจะไปพบปะพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราพาท่านผู้ชมมาที่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดปราจีนบุรีนะครับกิจกรรมต่างๆของชมรมของเราเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ ให้บริการด้านการฟื้นฟู
ครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยตอนนี้เราต้องเยียวยาผู้ปกครองก่อน
ครับ
แล้วก็มา เยียวยาลูก
ครับ
เราต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้มแข็ง
อืม
มีกำลังใจและเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยคือครูคนแรกของลูก
ครับ
นักกิจกรรมบำบัดคุณหมอคุณครูเนี่ย
ครับ
จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลูก แต่หน้าที่ของพ่อแม่เนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
เพราะพ่อแม่เนี่ยรู้ดีที่สุดว่าลูกเราต้องการอะไร ถ้าพ่อแม่มัวแต่เศร้า มัวแต่ผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
การฟื้นฟูของศูนย์บริการ
ครับ
ซึ่งคุณแม่หมีเนี่ยให้บริการเนี่ย จะไม่สำเร็จเลย แล้วก็สำเร็จได้ช้า
ถูกต้อง ถูกต้อง พ่อแม่เองต้องให้โอกาส ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับสิ่งที่เป็นนะครับ ไม่ต้องปิดบัง เราเปิดเผยเลย เราเข้าไปเรื่องของไปขึ้นทะเบียนคนพิการเลยนะครับ ไปทำในเรื่องราวต่างๆ ในเรื่องของภาครัฐเอง ในเรื่องของชมรมเอง จะได้เข้ามาช่วยกันดูแลได้ มีการพัฒนาขึ้นมาได้
ค่ะ
และสิ่งนี้เองคือแม่หมีก็ทำอยู่นะครับ ในปัจจุบันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นแม่หมีจะทำในเรื่องของสร้างอาชีพให้เด็กด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เราวางยังไงไว้อะ
ด้วยความที่ว่านักกิจกรรมบำบัด นักอรรถบำบัดเนี่ยในประเทศไทยค่อนข้างน้อย
ครับ
ยิ่งจังหวัดปราจีนบุรีก็ยิ่งน้อยคิวเยอะมาก
อืม ครับ อืม
แม่จึงมีการรวมกลุ่มก่อน แล้วก็ให้การช่วยเหลือลูกอย่างเร่งด่วนเข้มข้น
อืม ครับ
จนลูกสามารถเข้าสู่ระบบการศึกษา พอลูกจบจากการศึกษา อยู่ในระบบได้แค่ สิบแปด ปี แล้วลูกเราจะไปไหนทำอะไร การรวมตัวกันอยู่ในกลุ่มของผู้ปกครอง การเป็นชมรมเนี่ยทำให้เราเข้าสิทธิ์ในเรื่องอาชีพ
ครับ อืม
และตอนนี้เราเข้าถึงในเรื่องของมาตรา สามสิบห้า
อืม
เกิดอาชีพแก่ผู้ปกครองและแก่เด็กๆ สิ่งเหล่านี้ได้ช่วยเหลือออทิสติกและครอบครัวให้เขามีรายได้
อื ม
ถ้าออทิสติกมีอาชีพมีรายได้ เขาอยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ครับ ตอนนี้ภาครัฐมันช่วยอะไรคุณแม่บ้าง
ตอนนี้ภาครัฐก็ในส่วนของพมจ.จังหวัดนะคะ ก็คือช่วยเราได้หลายเรื่องหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการเขียนโครงการ
อืม ครับ อืม
ก็สนับสนุนเรามานะคะ
อืม
ทำให้เรามีโครงการอาชีพสกรีนรีดร้อนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น้องๆออทิสติก
ครับ
อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ออกจากระบบแล้วเนี่ยเขาก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำงาน
อืม ครับ
ชมรมเปรียบเสมือนโรงเรียน ที่มีหลายๆอาชีพมาให้น้องและผู้ปกครองมาเรียนรู้
อืม ครับ
และพม.ก็สนับสนุนอาชีพของที่คุณแม่ขอ
อืม ครับ
นะคะ
ทั้งพม พมจเอง หรือว่าทางเรื่องของพกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็คือเข้ามาบริหารจัดการในการช่วยเหลือทางด้านของชมรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเหลือทางด้านของ เขาเรียกครอบครัวและบุคคลออทิสติกขึ้นมาตลอดเวลา
ค่ะ
และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเขาทำเรื่องของ One Stop Service
ค่ะ
อ่า ที่หน่วยงานนั้นดีไหมแม่ตรงนั้น
โอ้ อันนี้ถ้าในฐานะผู้ปกครองเนาะต้องร้องว้าวเลย
ครับ
เด็กไม่ได้ทำบัตรเนี่ย สิ่งที่จะเกิดปัญหากับครอบครัวออทิสติกคือความล่าช้าของการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆถ้าเขาไม่มีบัตร
อ๋อ อืม
เขาไม่สามารถจะไปฟื้นฟูที่
ครับ
ศูนย์การศึกษาพิเศษได้จะมาชมรมมาอบรมอาชีพอะไรก็ได้แต่ไม่ได้ค่าพาหนะ
อืม
นั้น One Stop Service ที่จะให้บริการด้านออทิสติกเนี่ยแม่มองว่าโอเคเลยว้าวเลย
ครับ โอ้เยี่ยม
เพราะมันจะลดขั้นตอนลดปัญหาลดความยุ่งยากของการทำบัตรให้กับน้อง
ครับ
ไปพบแพทย์หมอออกใบประเมินเสร็จปุ๊บทำบัตรได้เลยนะอันนี้คือแม่มองว่าในอนาคตที่จะมีตรงนี้จะช่วยเหลือครอบครัวออทิสติกอย่างแน่นอนค่ะ
เออๆ ครับ อืม ครับอ่ะ สุดท้ายแม่ อยากให้คุณแม่หมีเนี่ยฝากในทางด้านของ อ่า สังคมไว้นิดนึง
คนพิการทุกประเภทนะคะเมื่อทำบัตรคนพิการแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะออทิสติกเนี่ย เมื่อได้รับการประเมินอย่างรวดเร็วและได้ทำบัตรอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
จะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
ทั้งด้านการฟื้นฟูการศึกษาและอาชีพค่ะ
ครับ นี่ฮะคือเป็นเรื่องราวของทางด้านของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติก จังหวัดปราจีนบุรี ในมุมมองของพมจ.ของปราจีนบุรีเนี่ย เขามีมุมมองแบบไหนและจะลงมาช่วยเหลือได้อย่างไร ติดตามชมครับ
หลักๆแล้วค่ะของเราค่ะเนื่องจากว่าเราก็จะมีนักสังคมนักพัฒนาสังคมเพราะฉะนั้นวิธีการกระบวนการเราใช้กระบวนการทางสังคมสงเคราะห์ในการช่วยเหลือกับคนพิการนะคะแล้วก็ผู้ประสบปัญหาทางสังคมอื่นๆนอกจากในเรื่องของกระบวนการสังคมสงเคราะห์แล้วเราก็จะมีตัวพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตัวนี้ที่สนับสนุนในเรื่องของเป็นแนวทางให้กับเราดำเนินการในการช่วยเหลือแล้วก็ระเบียบอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายอื่นๆด้วยนะคะเราประสานความร่วมมือกันเพราะฉะนั้นในพื้นที่ของพมจ.เองเนี่ยเราก็จะสนับสนุนการทำงานกับเครือข่ายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยของชมรมบุคคลออทิสติกเองก็จะเป็นเครือข่ายของเราอยู่กลุ่มหนึ่งเหมือนกันเราจะมีศูนย์บริการคนพิการตรงนี้ที่ช่วยเราสนับสนุนการทำงานแล้วก็ช่วยในของชมรมเนื่องจากว่าของศูนย์บริการคนพิการเนี่ยเราก็จะมีตัวเงินนะคะช่วยในเรื่องไม่ว่าเงินกู้หรือโครงการต่างๆแล้วก็ของชมรมบุคคลออทิสติกเองเนี่ยเขาก็จะเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปค่ะแล้วตรงนี้เราก็จะมีเงินจากกองทุนนะคะที่สนับสนุนในเรื่องของการบริหารจัดการของชมรมบุคคลออทิสติกด้วยนะคะตัว One Stop Service นะคะอันนี้ก็คงบอกว่ามันเริ่มต้นมาจากของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่พยายามให้ทุกจังหวัดอะค่ะมี One Stop ที่โรงพยาบาลจังหวัดละหนึ่งแห่งเราก็มีอยู่หนึ่งแห่งอยู่ที่โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะซึ่งเราได้ให้เจ้าหน้าที่เราค่ะไปประจำที่นั่นเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งวันคือทุกวันพฤหัสนะคะตอนนี้ก็มีผู้มาใช้บริการทั้งหมดอยู่ที่สิบแปดรายค่ะก็จะมีบุคคลออทิสติกเนี่ยอยู่สองรายนะคะก็เป็นการเริ่มต้นแล้วก็เก็บตัวสถิติไว้ว่าจำนวนปริมาณคนมามากน้อยแค่ไหนถ้าจำนวนมากขึ้นเราก็จะเพิ่มจำนวนวันขึ้นก็คือเหมือนเป็นที่พอคนพิการมาพบหมอแล้วเขายังไม่มีบัตรหรือเขาต้องการต่อบัตรค่ะก็คือพบหมอเสร็จแล้วเขาก็มาต่อตรงนี้ได้เลยก็จะเบ็ดเสร็จที่โรงพยาบาลโดยที่เขาไม่ต้องไปโรงพยาบาลที่หนึ่งแล้วก็มาที่ศูนย์บริการที่หนึ่งซึ่งระยะทางตรงนี้คือมันไกลกันนะคะ
ท่านผู้ชมคงได้ชมแล้วนะครับว่าภารกิจของ One Stop Service ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดมีการจัดระบบนะครับทั้งพื้นที่อาคารบริการนะครับแล้วก็การทำงานเชื่อมต่อกับชมรมคนพิการหรือชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกของเราถ้าท่านใดมีความต้องการนะครับที่จะเข้าถึงบริการก็สามารถติดต่อที่ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกในจังหวัดแล้วก็ศูนย์บริการคนพิการในจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเข้าระบบความช่วยเหลือต่างๆที่ภาครัฐดูแลเราทั้งด้านสุขภาพการศึกษาสวัสดิการการส่งเสริมอาชีพและการจ้างงานสำหรับรายการในวันนี้นะครับก็คงเป็นเนื้อหาสาระเชิงประเด็นนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
เราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจ เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใคร หนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า